ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจกหวังรวยอีกแล้ว นะ นี่เรามาอยู่กับพี่กัวอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมนะ มาดูกันว่า วันนี้พี่กัว จะเป็นยังไงฮะบ่ออะไรยังครับพี่น้องจัดอย่างเดียวจวดพี่น้องจวด มาดูกันว่าวันนี้พี่บัวจะรอดหรือจะร่วงไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะ <laughs> วลีเด็ดของเรา มาได้เลยจริงฮะไปที่เริ่มที่เบ็ด2 บาทกันเลยท่านผู้ชมนะบ่ได้ยังครับพี่น้องไปครับ มาดูกันว่าวันนี้ พี่บัวจะใจดีหรือเปล่าจะเป็นยังไง ทุกรอบที่เข้ามานี่แม่ง แตกเรียบเลยอ่ะ <laughs> มาตอนรับแบบอบอุ่นฮะโอ้ย มาดิครับตอนรับแบบอบอุ่นนะ บิ๊กบินไป60 บาท อะไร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  มาดิครับ แล้วก็เว้ายาวๆฮะเอิบ เอิบเอิบ เอิบเอิบ เอิบ เอิบ เอิบเอิบ เอิบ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 มาแล้วครับมาแล้วครับ ยังไม่มาเลยเฮ้ยโอ้ยตายพี่น้อง มาตัวแล้วกัน เอิบเอิบมาดิครับว้ายถ้วยทองมาแบบนี้ก็สวยดีครับ โป้งควายดีครับไหลไปแล้ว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 จบที่ จบที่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 เหนือ ซุปเปอร์นะผมเอ้ย ผมไร100 บาทก็ยังถือว่าได้นะท่านผู้ชม มา นี่คือบะเทือกับเกลือนะ แค่ปนน้ำตาลนิดหน่อยนะมันเนี่ย ดูดิจะหวานเจี๊ยบหรือจะเค็มปีมาดูกันฮะ เวลายางครับพี่น้อง เอิบ เอิบเมื่อไร มา เอิบ เอิบเอิบ เอ้ยวันนี้ขายแข็งจังเลยไม่ชอบกระโดดเลยเนี่ย เห็นปะ บโดดได้ปะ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 บโดดได้บโดดเลยโอ้โหแล้วก็โอ้โหตายแล้วปื้อตัวเกือบเต็มนะผู้ชมโอ้นึกว่าเต็มแล้วเมื่อกี้ โอ้ย อีกเกือบเต็มนะ แต่ก็เต็มครับโป้งไว้โอ้ยบายมาบักงามเลยพี่น้องเลย เอิบ เอิบแล้วก็เอิบ มา ยังถือว่าได้บวกเพิ่มอยู่นะท่านผู้ชม เอิบ เอิบมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย ก่อนมันสิมาล่ะ ยังหายไปอีกคือเก่านะ เฮ้ย เธอมาตัว ทำไมชอบตัวแบบนี้ โอ้ย มาต้องมาแล้วโอ้คือเก่าอ่ะพี่น้องเอ้ย มันก็เหมือนเดิมนะเปิบก็ให้ โอ้ยมาเต็มเต็ม แต่ยังบ่ทันเกลือปานใดนะพี่น้องนะ <laughs> มา ก็ยังมีปนน้ำตาลเล็กน้อยนะผู้ชมตอนนี้ก็คือยังไม่ถึงครึ่งเลยน้ำตาลอยู่ประมาณ 40% นะ แต่ความเค็มก็ยังยืนหนึ่งอยู่อุ้ยอุ้ยมาแล้วนั่นนี่ท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยถ้วยทองขอเด้อขออุ้ยกายปีกอุ้ย เมื่อกี้อาจจะได้ดูภาพกีฬามันๆแล้วท่านผู้ชมถ้วยทองมาซะเต็มเปี่ยมเลยเอ้ยอีซองแดงก็ได้อันมาดิครับซองแดงก็ยังได้ มาดิมาดิ โอ้โห เป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับ มาซุปเปอร์เหมือนเดิมฮะที่200 บาท เฮ้ย ก็ยังถือว่าได้อยู่นะท่านผู้ชมโป้งควาย มาเอากับมาเพิ่ม bet กันเลยท่านผู้ชมมา ก็ได้มา ครึ่งกลางแล้วนะท่านผู้ชม big win บ่อยเข้าเราก็ต้องมีกันเพิ่ม bet กันบ้างนะ แต่ว่าที่กูเพิ่ม bet นี่โอ้ย ชิบหายทุกที ผมไม่อยากจะพูดอ่ะมาเพิ่ม bet มาก็ต้อนรับเลย สวยๆฮะดอกนี้100 บาทเนื้อเฮ้ย นี่น้ำตาลมันขึ้นมาประมาณ 50% นะท่านผู้ชมโอ้วาย สอนวายดิ แต่น้ำตาลขึ้นมาแล้ว 50% นะท่านผู้ชม ก็ยังมีปนเกลืออยู่เหมือนเดิมอะเกลือก็ยังยืนหนึ่งอยู่โอ้ยโอ้ย เอ้ยมาเดี๋ยวครับเก็บบายไปก่อน อย่าเก็บนานนะ เดี๋ยวหมดก่อน <laughs> เอ้ยมาดิครับ มาดิโอ้โห ถ้าข้างหน้าเป็นถ้วยทองหมดนี่โอ้ยไม่อยากจะบรรยายแล้วพี่น้องเลย อันนี้ก็อยู่ที่เมกะนะ200โอ้ดูข้างหลังกลางขาดข้างหน้านะโอ้ เสียได้ป่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะก็ยังถือว่าได้อยู่ เฮ้ย ไงกันต่อดีท่านผู้ชมเราก็ตัดติดเราเลยแค่นี้ละ สำหรับท่านผู้ชมผมก็แนะนำไม่พอนะท่านผู้ชมเราก็มีกำไรแล้วแต่ มันยังไงยังไงอยู่วะ ได้มาทั้งทีมันกำลังแตกดีนะท่านผู้ชมก็ ผมก็ขอน่าจะไปต่ออีกสักหน่อยนะแต่สำหรับท่านผู้ชมก็ขอให้หยุดเลยนะ หยุดกันเลยนะ ไม่ทำไม่ทำตามนะท่านผู้ชมถ้าท่านใดสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับ <laughs> ไปเขาก็บอกหลายพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าสิรอดสิร่วง หรือสิเอียงจังไดกะ มาเบิ่งกัน ขอไปต่อยสักหน่อยเลยนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ผมก็ไม่ขอกำไรมากนะ สำหรับผมก็ท่านผู้ชมก็ อาจจะฝืนเป็นบางครั้งบางคราวนะท่านผู้ชม ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะ ว่าบางทีพี่วัวเราก็ไม่เกลือเสมอไป แต่ทุกครั้งที่กูหาทำให้เห็นก็เอ้ยมาบิ๊กบิน ทุกครั้งที่กูทำให้ดูก็ทุกครั้งนะ <laughs> ไม่อยากจะว่าอะไรพี่น้องเอ้ย แต่ก็มันก็มีจังหวะของมันนะท่านผู้ชมดูง่ายๆเลย ไม่บอกหรอกดูเอา นี่นะดูเอาดูเอาดูเอามาดิครับมาอีกหนึ่งรอบ ปังปังเฮงเฮงฮะ ขอ มา ได้ถอนหรือเปล่าได้ถอนหรือเปล่ามา กับไม้นี้กับไม้นี้มาอย่างไงล่ะเอ้ยมาคูณ10อีกหนึ่งที่หาปังควายโอ้ย พี่น้องเอ้ยมาอีกมาอีกมาอีกบิ๊กวินไหลไปแล้วไหลไปแล้วตอนนี้ไหลอย่างเดียวโอ้ย50คูณ10ก็ถือว่าปังอยู่ครับที่ super mega อีกเช่นเคยฮะ500ว้าว ว้าวก็ยังถือว่าได้นะผู้ชม ขอเพิ่ม bet เลยก็แล้วกันขอไปต่ออีกสักนิดหนึ่งนะกับ bet 10ผมจะลองเล่น bet 10กับพี่กัวดูนะ ถ้ายังจะปังอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า เนี่ยก็ถือว่าเราโอ้ยสำหรับท่านผู้ชมผมก็แนะนำให้พอเลยอันได้ป่านนี้แล้วต้องพอนะท่านผู้ชมโลภมากลาภหายฮะ ถ้าลาภหายแสดงว่าหมากินฮะวางไว้พี่ไม่รู้จากที่จากทางฮะ <laughs> เก็บบ้านไปก่อน มาดิครับมาดิครับมา พี่วัวนี่หลอกดีจัง แต่ก็ยังถือว่าโดดไหวนะผู้ชมคนนี้ ถือว่าไม่เกลือสักเท่าไหร่นะตอนนี้ก็อยู่ราวๆ 70% แล้วนะ น้ำตาล แต่ตอนนี้ก็กำลังโดนเกลือทับถมลงมาอีกเหมือนเดิมฮะนี่เป็นไง เก็บไว้ไปก่อนนะ เก็บนานไปไม่ดี เดี๋ยวพี่หมดก่อน เดี๋ยวเว้ยเริ่มเงียบแล้วท่านผู้ชมโอ้กูว่าแล้วเอ้ยมา โอ้ยังไม่มาอีก เห็นไหมท่านผู้ชมถ้าเราไม่พอก็จะประมาณนี้นะ เหมือนเดิมนะก็จะเป็นเงียบๆไปบางทีก็ถือว่า จนหมดตูดเลยทีเดียวเชียว <laughs> นี่นะ ผมถึงบอกทุกครั้งนะท่านผู้ชมถ้าได้กำไรไม่ต้องไปหวังอะไรมากฮะ แล้วบางครั้งถ้าเราไปต่อนี่อาจจะดูดกลืนคืนหมดเลยก็ได้นะแต่เราได้เราก็ต้องถอยนะท่านผู้ชม ดูผมนี่ก็แนะนำให้ดูเพื่อความบันเทิงนะท่านผู้ชม ไม่มีอะไรมากมายฮะ คลายเครียดกันบ้างนะแต่ถ้าใครสนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเรามาอีกหนึ่งครั้งฮะ มาที่ละมาที่ละโอ้ยวันนี้โดดบ่อยนะวันนี้โดดบ่อยนะ ขอปังๆหน่อยขอปังๆหน่อยไม้นี้ ไม่รู้ว่าจะได้ถอยกับไม้นี้หรือเปล่าท่านผู้ชม มาดูกันว่าจะได้พอกับไม้นี้หรือเปล่าโอ้ยไม้สิ โอ้ ยกูก็มาเหลือใจแฮงแต่ละบาทเนี่ย โอ้ยตายตายตายใจสมมันเดียวพะนะโอ้ กว่าจะเข้าให้ มาโอ้ย โอ้ยท่านผู้ชมเลย เดี๋ยวเหลือจะเสือแล้วเมื่อกี้ แต่ถือว่าอันนี้ก็คือถือว่าแบบแตกคืนนะเมื่อกี้แตกคืนจากฟรีแตกคืนจากฟรีเกมเมื่อกี้นะ โอ้โหกูเหลือจะเชื่อนะ ใจสมเดียวนะ โอ้ตายพี่น้อง นี่ก็เงียบเลยครับนี่เห็นไหมท่านผู้ชมถึงว่ามันจะเข้าบางทีมันก็ไม่จ่ายแบบนี้นะฮะเรา หวังมันเข้าแล้วมันจะจ่ายเลยโอ้ยเห็นไหม ก็เริ่มตัวเริ่มหลอกไปทั่วไปทีบแล้วไป <laughs> โอ้ย เดี๋ยวจะเสียแล้ว ไม่เอาพี่วัวไม่เอาวันนี้ โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ความ เป็นวัวทองหน่อยเฮ้ย แดกทุกครั้งอันนี้ก็ไม่เอานะ มา ปั๊บปั๊บ วันนี้พี่วัวอย่าทำให้ผิดหวังไม่ทำให้ผิดหวัง มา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 โอ้ตายพี่น้อง มามามาพี่วัวอย่าทำให้ผิดหวัง วันนี้คาดหวังแล้ววันนี้คาดหวังนะ โอ้ยตายเลยพี่น้องเริ่มเงียบเริ่มเงียบแล้วมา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 แล้วผู้ชมว้ายยังมาอยู่ยังมาอยู่ ว้าย เดี๋ยวเราจะได้หยุดกันที่ฟรีเกมนี้หรือเปล่านะเอ้ย ขอปัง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 โอ้สมนะเอาสมเขา ขอแค่เขาอะ โอ้ย มาตัวท้องมาดิครับมาดิครับเอาไหลลงมาไหลลงมาลูกพ่อไหลลงมาโอ้ ยยังถือว่าได้อยู่นะผู้ชม แต่ถ้าเมื่อกี้ได้คูณ10แล้วโอ้ย นิดเดียวเองแต่ก็ยังถือว่าได้อยู่นะเนี่ย ไม่รู้ว่าเท่าไหร่อ่ะแต่ถ้าคูณ10เมื่อกี้นี่มีบันเทิงนะท่านผู้ชม ไหลไปแล้วไหลไปแล้วอู้เก้าอุ้ยดี super mega ที่900 บาทหายไปพอกันไปเล่นเองแต่ท่านผู้ชมนะ ไปตัดส่งตัดเสกกันแล้ว ผมพอดีกว่าท่านผู้ชมนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะขอขอบคุณและสวัสดีครับ